สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเสนอ แนวทางรัฐบาลไทยนะคะ งวดที่ผ่านมาก็ออกหกหกสองสามเจ็ดนะคะ ไอตัวเด่นของเราก็จะเข้าสู่อยู่ที่เลขสามนะคะ ไอจับคู่ให้ก็จะไม่ไม่ไม่ได้จับหกสองเพียงแต่ว่าเอาไปจับสามตัวอยู่เนาะก็ มาลองดูงวดของวันที่หนึ่ง ตุลาไอหนึ่งหนึ่งตุลานะคะหนึ่งเดือนเก้าไอหนึ่งเดือนสิบนะคะ อ่าว่าจะมีตัวไหนตัวเด่นตัวดังก็ นำไป จัดซื้อลอตเตอรี่กันไว้นะคะเพราะว่า เลขนะมันมีเข้ามีหลุดนะคะมันมันไปทำไปตามสูตรค่ะคือคือเราก็ไม่รู้นะคะว่ามันจะออกอะไรนะคะนอกจากว่าอ่าเราเลือกสูตรถูกไหมเออเราชอบไหมถ้าเราชอบเราก็จัดไปเลยอย่างตัวตัวตัวนี้ก็เด่นมีเด่นศูนย์กับห้านะคะก็มีจับคู่กันมีหนึ่งสี่แปดเนี่ยค่ะก็จับให้ก็ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์แปดห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดนะคะอ่าสามตัวก็จะมีเนี่ยหกศูนย์สี่ห้าศูนย์สี่ห้าศูนย์แปด แปดศูนย์สี่หนึ่งศูนย์สี่นะคะอ่า ข้างล่างข้างล่างเราก็จะมีหนึ่งหกแปดเราก็จะจับคู่เนี่ย หกหนึ่งหกสองหกสาม เจ็ดแปดหนึ่งแปดสองแปดสามอ่า ท่าน ชอบเลขใดก็จัดหาลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะเพราะว่าเราก็ ไม่รู้หรอกว่าเลขจะมาหรือไม่มา เป็นเพียงแนวทางสำหรับการตัดสินใจ นะคะให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำไปใช้นะคะถ้าท่านถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะเราจะได้มีตัวเลขมานำเสนอท่าน เป็นกำลังใจให้คนทำค่ะคนทำก็จะดีใจนะคะว่าที่เออมีคนดูมีคนติดตามนะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดี ถูกลอตเตอรี่นะคะวันที่หนึ่งเดือนสิบนะคะก็ขอสวัสดีค่ะ